ว้าว ดาบพิฆาตอสูรเล่นฟรี skin Nezuko วิธีทำภารกิจตะลุยตีป้อม รับอีโมจิกรอบโปรไฟล์ฟรียกเซิร์ฟแจก skin ใหม่รับง่ายๆ100%ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
มาที่กิจกรรมใหม่ในวันนี้ที่น่าสนใจนะฮะ กิจกรรมในการรับ skin นะฮะ โดยใช้คูปองไปซื้อมาซึ่งราคาที่ถูกที่สุดเลย แต่ว่าไม่ควรที่จะซื้อด้วยซ้ำในราคานี้ เพราะว่ามันควรจะเข้าใน Valor Pass Thailand แต่แล้วนะฮะ GM ก็เอาตัวของเออร์โร skin ลูกครึ่งแห่งเทพเนี่ย ตัวนี้มาขายแยกนะฮะ เพียงราคา 199 คูปองเท่านั้น แล้วมันยังมีพิเศษด้วยนะฮะแพ็ค skin Half Oni นะฮะหรือว่าครึ่งปีศาจนะฮะพร้อมกับฮีโร่เออร์โรแล้วก็ท่าเต้นของเออร์โรเนี่ยในราคาแค่ 249 คูปองเท่านั้นนั่นเองนะครับหากเราเนี่ยครอบครองฮีโร่แล้วนะไอ้นี้ต้องบอกไว้ก่อน ซึ่งถ้าใครอยากซื้อโอโรเนี่ยก็สามารถซื้อที่หน้าตัวเกมตรงนี้ แล้วก็กดคำว่ามุมขวาบนนะฮะ skin หน่อยตรงนี้ได้เลยปะ199 คูปองลดราคาจาก 910 คูปองนะฮะ เป็น skin limited รับรองฮะว่ามีเอฟเฟกต์ skill อย่างแน่นอน ลดแค่ 14 วันเท่านั้น โอ้โห โอ้โห เปิดตัวปุ๊บ โอ้ยกูเจ็บหัว กูเจ็บหัว กูเจ็บหัวฮะ <laughs> อันนี้คือโอรอ skin ใหม่นะฮะ หรือว่าลูกครึ่งปีศาจนั่นเองนะครับ นี่สวยงามมากเลยแต่เซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเป็น Valor Pass นะฮะเซิร์ฟไทยเรามาขายแยกอีกแล้วรอซิลนะฮะกับตัวน้องของวิปนั่นเองนะฮะที่จริงมันอยู่ในเซตของ Valor Pass อีก 2 ตัวนั่นเองนะทุกคน ถ้าเราเข้ามาที่หน้าร้านค้าแนะนำนะมุมขวาล่างเนี่ยจะเป็นแพ็ค skin Half Oni เออร์รนั่นเองนะฮะนี่ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ 249 คูปองนะฮะย้ำนะฮะมันรวมเออร์รที่เป็นตัวเขาเรียกอะไรวะเนี่ยเป็นฮีโร่ไปด้วยนะมันไม่หักราคานะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยใครคิดว่าคุ้มก็แล้วแต่กันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมาขายรวมนั่นเองนะครับเป็น skin เป็นท่าเต้นที่รวมกับตัว skin ใหม่นั่นเองนะฮะแต่ไอสิ่งที่มันน่าสนใจไม่ใช่แค่ตรงนี้นะฮะถัดมาด้านขวาจะเป็นกล่อง 100% skin ultimate หรือว่าพูดง่ายๆนั่นเองนะฮะว่ามันคือกล่องที่ใช้ในการลุ้นรับ skin ถาวรที่เรายังไม่มีในระดับ ultimate นั่นเองเพียงราคา 799 คูปอง จากราคา 1,200 คูปองนั่นเองนะฮะถามว่าคุ้มไหมก็แล้วแต่ใจของทุกคนก็แล้วกันนะฮะพอเปิดปุ๊บเนี่ย skin ไหนที่เรายังไม่มีมันจะลุ้นรับนะไม่ใช่เลือกรับนะบอกก่อน หรือใครคิดว่ามีคูปองน้อยก็ใช้9คูปองในการลุ้นรับได้นะ แต่ว่าดวงเนี่ยค่อนข้างออกยากหน่อยเพราะว่ามันเนี่ยจะต้องเอาดวงมาใช้กับเหรียญแลก skin นะฮะแล้วก็ใช้ในการรับเพชรอะไรพวกของเกลืออีกด้วยไอ้นี่คือจำนวนเหรียญนะฮะที่ใช้ในการแลก skin ต้องขอบอกเลยว่าน่าจะ 45 ขึ้นแหละทุกคนไอ้ skin ที่มันสวยๆเนี่ยก็ 60 เหรียญเลยเยอะมากเลยนะฮะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะฮะโปรโมชั่นในการเติมคูปองณตอนนี้เข้าเกม ROV นะฮะเราสามารถเติมกับ Richman Shop นะฮะสปอนเซอร์หลักของช่องเราได้ก็คือเติมคูปองครบกำหนดรับฟรีไปเลยนะฮะไอเทมสุดพิเศษนะฮะก็จะมี 1 คูปองเนี่ยรับตัว Correct Emoji 49 คูปองก็เป็น Emoji พิเศษใช่ไหมฮะ99 คูปองเนี่ยก็จะเป็นแพ็คเขาเรียกว่าแพ็คเอฟเฟกนั่นเองนะฮะ299 คูปองเนี่ยก็จะได้รับ1เลเวลสำหรับ Valor Pass ไปเลยนั่นเองนะฮะคูแล้วก็มี2เลเวลด้วยหรือเปล่ารับ2ครั้งหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าใครสงสัยว่ามันรับยังไงก็เข้ามาที่หน้าเหรียญด้านซ้ายอันที่2นะนับจากบนเนี่ยแล้วก็มาด้านขวาที่คำว่าเติมคูปองนะฮะนี่มันก็แจกแบบนี้นั่นเองนะเห็นปะอ๋อมันไม่ได้เขียน299 GM เขียนผิดมันคือ499คูปองถึงจะรับอีก2ใบนะฮะเลื่อน2เลเวลนั่นเองมันมีกล่องอันนี้ด้วยเนี่ยวะอ๋อมันคือกล่องเอฟเฟกต์เมื่อกี้แหละเป็นการสุ่มนั่นเองนะฮะแต่เป็นเอฟเฟกต์ถาวรด้วยมาที่กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จชาชาชานั่นเองนะฮะเป็นหน้ากิจกรรมสำคัญของเรานั่นเองนะฮะก็มาที่รูปปรบมือปิ๊งปิ๊งนะฮะแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างมันจะมีคำว่ากิจกรรม 5v5 อยู่ตรงนี้กิจกรรมที่เข้ามาใหม่เนี่ยเยอะแยะมากมายนะมาที่กิจกรรมแรกก็เป็นตะลุยตีป้อมรับของรางวัลฟรีแลกบัตรเช่า skin พิเศษไอ้นี่แหละที่ทุกคนต้องเล่นคือเราจะต้องใช้เหรียญเนี้ยเหรียญแลกบัตรเช่า Nezuko เนี่ยมารับ skin ฟรี Nezuko ไปเล่นจำนวนแค่1วันนะฮะแต่ถ้าหากมี skin แล้วก็จะได้เป็นเพชรแทนแต่พี่ปักขอบอกเลยนะว่าทุกคนต้องอยากเล่นมันแน่นอนเลยเพราะมันเล่นฟรี1วันเต็มๆ24ชั่วโมงอ่ะอีกทั้งนะฮะวันนี้เนี่ยลง rank ดาวไม่ลดนะฮะจนถึงวันที่3แล้วก็รับแพ็กเกจ 5v5 เนี่ยไปฟรีๆด้วยไอ้แพ็คนี้เนี่ยเป็นแพ็คยกมือเนี่ยก็คือแพ็คไอเทมหลังจากที่เรากดใช้มาแล้วนะฮะเปิดเพื่อรับกรอบ 5v5 2022 เอฟเฟกต์ว่า 5v5 บัตรป้องกันดาว skin แชร์และเปิดให้เล่นทุกโหมดทุกฮีโร่ฟรีด้วย อีกทั้งวันนี้เนี่ยเราสามารถแชร์ skin ให้เพื่อนใช้ได้แล้วนะฮะจำกัดแค่วันละ 5 ครั้งเท่านั้นนะฮะการแชร์ skin เนี่ยพูดได้คำเดียวถ้าเราสังเกตมุมขวาบนมันแชร์ไปเจอได้จนถึงวันที่ 3 หรือว่า1ถึง3เท่านั้นนะทุกคน อีกทั้งวันนี้เนี่ยมันเปิดได้เล่นทุกโหมดและฟรีทุกฮีโร่ด้วย กลับมาที่กิจกรรมเดิมตะลุยตีป้อมนะฮะกดคลิกตรงนี้ไปเลยนะครับนี่เราจะเห็นนะฮะว่ามันจะมาสู่หน้ากิจกรรมหน้านี้นั่นเองซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะเรามาอ่านที่หัวมุมก่อนมันบอกว่ากิจกรรมเนี่ยจะจัดขึ้นแค่5วันเท่านั้นนับตั้งแต่วันนี้นะฮะที่พี่ปักอัดคลิปก็คือวันที่1 2 3 4 5ของต้นเดือน พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะฮะสามารถอ่านที่ไอตัว question mark ได้นะฮะวิธีการทำภารกิจเนี่ยแต่ที่จริงเดี๋ยวพี่พักสอนอย่างละเอียดอย่างแน่นอนฮะอย่างแรกเลยถ้าเราอยากทำภารกิจเนี่ยเราจะต้องมีเหรียญจำนวนครั้งนี้ก่อนเหรียญพวกนี้เนี่ยหาได้ยังไงหาได้จากการที่เราเนี่ยกดคำว่าไปจัดทีมก็คือเราเข้ามาเล่นโหมด 5v5 นั่นเองนะฮะซึ่งวิธีการเข้าเล่นเนี่ยทุกคนก็เข้าใจกันอยู่แล้วแหละทุกคนแต่วิธีการเล่นเนี่ยเล่นไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะเนี่ยมันก็ได้รับเหรียญทั้งนั้นเพราะว่ามันจะนับความคืบหน้าของทีมก็คือเห็นป่ะ1 2 3 4อะไรพวกเนี้ยพอเล่นใน 5v5 ครบ3ครั้งมันก็จะได้เหรียญมาเล่นครบ6ครั้งก็จะได้เหรียญมา ถ้าทุกคนไม่เห็นเหรียญเนี่ยอย่าเพิ่งสงสัยนะฮะเหรียญมันอาจจะอยู่ในกระเป๋าหรือว่าอยู่ในซองจดหมายเราก็ได้นะเพราะว่าน่าจะเป็นกระเป๋าเต็มอะไรแบบนี้แหละเห็นไหมทุกคนมันจะได้ทุกๆการเล่น3ครั้งเนี่ยก็จะได้รับมา1เหรียญนะฮะอย่าลืม ได้รับมาสักสี1เหรียญเอง นี่มันก็จะขึ้นทางขวาให้เรากดใช้ได้แล้วนะฮะแต่ก่อนที่เราจะขอพรเนี่ยเราจะต้องเลือกรางวัลในช่องทั้งหมด5ช่องนี้ก่อนนั่นเองนะครับมาที่ช่องแรกก็จะเป็นตราอัญเชิญอิโมจิถาวรนะฮะของแท้ 100% ยกเซิร์ฟเราก็เลือกไปเลยนะฮะว่าเราอยากได้อิโมจิตัวไหนถาวรสำหรับพี่หมาเนี่ยถ้าถามหมานะฮะพี่เองก็อยากได้อิโมจิที่มันโคตรที่จะเท่โคตรที่จะ rare อยู่แล้วแหละโดยฉะนั้นอิโมจิที่คิดว่าแพงเนี่ยน่าจะเป็นอิโมจิของดาซี่นะฮะชุดสีม่วงตัวนี้นี่น่าจะแพงยืนยัน แล้วก็เลือก อันที่2นะฮะก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์เนี่ยเลือกที่มันแพงๆหรือว่าเลือกที่เราโดนใจนะฮะซึ่งถ้าเราดูเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแพงสักอันเลยทุกคนเห็นปะนี่ถ้าเลือกซ้ำนะฮะมันก็จะได้เป็นไอตัวเพชรด้วยซ้ำเนี่ยก็ไม่ต้องเลือกหรอกเลือกอันใหม่ไปเลยละกันนะฮะน่าจะคุ้มสุด ช่องที่3ก็จะเป็นอีโมจินะฮะแต่ไม่ถาวรนะไอ้นี่14วันนะก็เลือกไปเลยยังไงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่แล้วแหละทุกคนเอาไปแปลงเป็นเพชรกันหมด ช่องที่4เนี่ยก็จะเป็นอีโมจิท่าวาร์ปนะไม่ใช่อีโมจิที่เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะฮะก็เลือกที่เราคิดว่ามันโดนใจก็แล้วกันนะครับ มาที่ช่องสุดท้ายนะฮะย้ำนะฮะว่าตัวช่องสุดท้ายเนี่ยโคตรที่จะสำคัญที่สุดแบบสำคัญแบบเกินเลือดเกินเลือทุกคนย้ำนะฮะเมื่อตะกี้เนี่ยถ้าเราจำได้เนี่ยพี่พักบอกว่าใครที่อยากเล่น skin ฟรีของ Nezuko จำนวน1วันเนี่ยต้องฟังให้ดีในช่วงช่องที่5นี่แหละเพราะว่าถ้าเรากดแลกตัวไอ้ skin ไอ้พวกนี้ไปอ่ะไอ้นี่คือความซวยนะฮะทุกคนมันเป็นการเช่าจริง Nezuko เช่าจริงถ้าเราอยากแลกไอ้ skin พวกนี้ไปเล่นเช่าก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกแต่ถ้ากดมาแล้วเนี่ยอย่าลืมนะฮะเราต้องแลกเป็นเหรียญเช่าตัวนี้นะฮะนี่เห็นปะมันมีเฉพาะเหรียญแลกบัตรเช่า Nezuko คัมมาโดะตัวนี้1วันเท่านั้นถึงจะไปแลก skin ของ Nezuko เล่นแบบ1วันฟรีนะฮะถ้าไม่แลกเหรียญนี้มาเนี่ยแน่นอนฮะความซวยบังเกิดนะฮะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรับ skin ไปเล่นได้นั่นเองนะฮะสำหรับ Nezuko นะก็กดแลกไปเลยนะฮะยืนยันไปเลยฮะเห็นปะมันจะเป็นเหรียญแบบนี้นะฮะต่อไปวิธีการเล่นก็ง่ายมากให้เรากดขอพรฮะนี่พอเรากดขอพรเดี๋ยวมันหยุดที่ช่องไหนเราก็ได้อันนั้นมาเลยทุกคนอ้าวดวงดีเกินไปหรือเปล่าเนี่ยวันเดียวก็ได้เล่น skin ฟรี Nezuko ไปเลย <laughs> อันนี้คือดวงดีมากๆนะทุกคนนี่คือได้มาเล่นฟรีแล้วนะฮะ และแน่นอนฮะมันไม่ได้การตัดต่อแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเจมเขายังไม่โรเล่นนะครับ <laughs> ตัวให้ได้เหรียญนี้มาง่ายๆนะฮะและรวดเร็วเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่9เดือน5เป็นต้นไปจนถึงวันที่15นะฮะกดเล่นได้ใน ภายในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะทุกคนเพราะว่า skin มันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนั่นเองอีกหนึ่งอย่างที่เราควรรับ skin ใหม่ในวันนี้ก็คือมาที่คำว่าลงทะเบียนหน้ารับ skin ฟรีนะฮะนี่หลังจากที่ใครหลายคนเนี่ยกดลงทะเบียนไว้สำหรับอาต้าเนี่ยก็กดรับฟรีได้แล้วในวันนี้นะฮะซึ่งรับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่3เดือนนี้เท่านั้นนะฮะ นี่อ่ะเป็นเหมือนเดิมฮะกิจกรรม bug กดรับไม่ได้ไอ้นี่คือเป็นสิ่งที่มันโคตรจะปวดหัวกูปวดหัวกูปวดหัวมากเลยสำหรับ ROV เนี่ยแล้วมันจะเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยเนี่ยกดรับไม่ได้เนี่ยแล้วต้องรีบรับภายในจำนวนวันจำกัดด้วยนะฮะ อย่าลืมนะกิจกรรมในการแจก skin ฟรีหรือว่าแจกไอเทมฟรีๆทั้งหมดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะที่สอนไปก็จะเป็นกิจกรรมด้านซ้ายนะฮะจะเป็นฉลอง 5v5 ส่วนไอตะลุยตีป้อมนั่นแหละที่เพิ่งสอนไปพูดผิดนะฮะไอ 5v5 นี่ก็สอนรับไปแล้วนะฮะ ชวนเพื่อนเล่น skin ฟรีไอ้พวกนี้ก็สอนไปแล้วแต่ยังมีการรับ skin ใหม่ของตัวนี้นะฮะดาบพิฆาตอสูรฟรีถาวรนั่นเองนะฮะยังไม่มานะมันมาตั้งแต่วันที่6นะฮะอย่าลืมมาเล่นด้วยวันที่9ถึงวันที่29เนี่ยก็จะมีกิจกรรมสุดมันนะฮะวันที่14จนถึง31ก็มีรับไอเทมพิเศษด้วยนะฮะวันที่14ถึง31เนี่ย login รับ skin ฟรีอย่างแน่นอนเลยรู้สึกว่ามันเคยมาแจกแล้วหรือเปล่าวันนี้มาแจกซ้ำแน่นอนเลย GM วันนี้เนี่ยพี่หมาก็ไม่มีคลิปอะไรที่มาบอกเพิ่มเติมมากมายนะฮะก็จากลาไปเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับไปก่อนนะฮะบ๊ายบายจุ๊บๆหมวบๆจ้า